สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารกันนะคะ จะเป็นเมนูน้ำพริกมะขามนะคะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของมะขามค่ะ มะขามอ่อน พริกขี้หนู หอมแดง กะปิ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตำมะขามก่อนนะคะเมื่อมะขามแหลกแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ หอมแดงเริ่มแหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เพิ่มรสชาติหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราหอมแดงให้แหลกได้ที่กันนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ตามให้แหลกเหมือนกัน ให้เข้าเนื้อกันนะคะ จากนั้นก็กะปิค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมเมื่อกี้เข้ากันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ ให้เข้าที่กันนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีเติมน้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะปินะคะ ตำให้เข้ากับในส่วนของมะขามแล้วก็หอมแดง ตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากัน เดี๋ยวเข้ากันเรียบร้อยก็จะตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ นี่ค่ะ อาจจะยังเห็นอยู่บ้าง พริกขี้หนูนะคะ ลงไปแล้ว ชอบมากชอบน้อยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ตำทุกอย่างให้แหลกเข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ ด้วยน้ำปลาด้วยค่ะ นอกจากน้ำตาลปี๊บแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำปลา หลังจากนั้นก็ตำให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เข้ากันได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะนำไปผัดต่อนะคะ เมื่อตำเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็นำใส่กระทะเพื่อจะได้ไปผัดต่อค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พอเริ่มร้อนนะคะ ก็จะใส่กุ้งแห้งค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบกุ้งแห้งอาจจะเปลี่ยนเป็นหมูสับก็ได้นะคะ แต่ในสูตรของแม่ใช้กุ้งแห้งนะคะป่น ก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมชิมรสกันนะคะ แล้วก็เติมได้ตามชอบนะคะ ชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกมะขามของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ ทานกับผักจิ้มต่างๆ เพิ่มอรรถรสการกินมากยิ่งขึ้นนะคะ พบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ